หนังไซไฟบล็อกบัสเตอร์เรื่องล่าสุดแห่งปี 2024 ชายจากอนาคตตกตะลึง นักบินอวกาศจ้องมองที่หน้าจออย่างประหม่าเพียงเพราะว่านี่เป็นยานอวกาศที่มีคนขับลำแรกในประวัติศาสตร์ การบินของมนุษย์ครั้งแรกสู่อวกาศ ได้รับความสนใจจากทั่วโลก โชคดีที่แผนนี้สำเร็จ หลังจากแยกตัวขับดันทั้งหมดออกแล้ว ห้องโดยสารทำงานรวดเร็วและเสถียร แต่นักบินอวกาศที่รายงานข่าวดีไม่ทราบ ในเวลานี้เศษอวกาศจำนวนมากปรากฏขึ้น ใกล้เส้นทางการบินที่ต้องการ ในวินาทีถัดมาหนึ่งในนั้นก็โจมตีอย่างรวดเร็ว ไฟอุปกรณ์ทั้งหมดในห้องโดยสารก็กระพริบอย่างบ้าคลั่งทันที และก่อนที่นักบินอวกาศจะทันโต้ตอบเหลือกรวดอีก2-3ก้อน ชนยานอวกาศโดยตรง เครื่องบินได้รับความเสียหายโดยตรง ล้มลงสู่พื้นโลกอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อเห็นเรโกนี้รีบโยน thruster ตัวสุดท้ายออกไปทันที แล้วรีบรายงานสถานการณ์ลงภาคพื้นดิน แต่ในทศวรรษ 1960 ระบบการบินและอวกาศยังคงล้าสมัยไปมาก หลังจากเกิดอุบัติเหตุสัญญาณการสื่อสารถูกขัดจังหวะ ไม่สามารถถ่ายทอดข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องนักบินกำลังจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ยิ่งเร็วเนื่องจากการเสียดสีอากาศ เมื่ออุปกรณ์ล้มเหลวเรโกทำได้เพียงผ่าน ประมาณระยะทางภายนอกหน้าต่างและพื้น หลังจากประมาณระยะทางโดยประมาณแล้ว ให้กดระบบยิง แต่หลังจากระบบเปิดตัวสั่นไปได้สักพัก ไม่มีปฏิกิริยาอีกต่อไป เครื่องบินยังคงตกลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วและควบคุมไม่ได้ เรโกทำได้แค่หลับตาด้วยความสิ้นหวัง โชคดีที่รอดมาได้ปาฏิหาริย์แต่อาการบาดเจ็บที่สมองทำให้เขาสูญเสียความทรงจำทั้งหมด แค่ภาพก่อนเกิดอุบัติเหตุทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นนักบินอวกาศ แพทย์กล่าวว่าเรโกเป็นคนแรกที่ได้ขึ้นสู่อวกาศ ดังนั้นการกระทำทั้งหมดของเขาจึงเป็นความลับของรัฐ ดังนั้นห้ามเข้าเยี่ยมทุกครั้งในช่วงพักฟื้น ตอนแรกเรโกไม่สนใจ แต่เขาก็ค่อยๆตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ เรโกค้นพบว่าไม่เพียงแต่หน้าต่างโรงพยาบาลทั้งหมดจะล็อกเท่านั้น แม้กระทั่งทาสีขาวเพื่อบังวิวนอกหน้าต่าง คำอธิบายของแพทย์คือเพื่อป้องกันไม่ให้สายลับติดตาม แต่นั่นไม่ใช่สิ่งแปลกๆทั้งหมดที่เขาค้นพบ คือหนึ่งนางพยาบาลผู้หิวโหยกำลังเตรียมของว่างยามเที่ยงคืน แต่หลังจากเห็นเรโก้ตื่นตระหนกและซ่อนอาหารไว้ เมื่อเห็นเช่นนี้ก็โกหกว่ากินยาเสร็จแล้ว ทันทีที่พยาบาลออกไปเธอก็เปิดลิ้นชัก ตระหนักว่ามันเป็นจานที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ด้วยความสนใจเรโกจึงเริ่มมองไปรอบๆ พบว่าทุกห้องยกเว้นห้องของเขาเป็นของปลอม รู้สึกไม่ปกติจึงขยายขอบเขตการค้นหาทันที กล่องบุหรี่เปล่าในห้องน้ำสาธารณะ และกระป๋องในถังขยะ ทั้งหมดนี้เขาเป็นชนชั้นสูง ไม่เคยเห็นมาก่อน สถานการณ์แปลกๆทุกรูปแบบทำให้เรโกตื่นตัวทันที เขาแกล้งกินยาที่พยาบาลให้มาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงๆ ให้อมไว้ในปากแล้วอย่ากลืนนะ แล้วอาเจียนออกมาทันทีหลังพยาบาลออกไป ก่อนจะรู้เจตนาของคู่ต่อสู้เรโก้ก็ตัดสินใจอดทน ไม่นานเขาก็พบหมอ ถ่ายภาพอวกาศและให้เขาจำรายละเอียดได้ บอกว่านี่จะช่วยให้เขาฟื้นความทรงจำได้ และสภาวะความกดอากาศสูงทำให้เกิดเรโกจริงๆ ความทรงจำเริ่มแวบเข้ามาในจิตใจของฉัน เขาจำได้ว่าผู้นำเคยกล่าวไว้ว่าระบบลงจอดไม่เสถียร อาจเป็นไปได้ว่าตำแหน่งการลงจอดไม่ตรงกับตำแหน่งที่จองไว้ก่อนหน้านี้ คุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์กรณีที่เลวร้ายที่สุดของการลงจอดในประเทศที่ไม่เป็นมิตร เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เรโกก็บอกรายละเอียดเที่ยวบินให้เขาทราบทันที สามารถรายงานต่อผู้บังคับบัญชาโดยตรงเท่านั้น เพียงเพราะคุณคาดเดาว่า ฉันมาถึงประเทศที่ไม่เป็นมิตรแล้ว จุดประสงค์ของอีกฝ่ายคือการได้รับข้อมูลด้านการบินและอวกาศ เพื่อยืนยันความสงสัยของเขาเขาจึงตัดสินใจทำการทดลอง หนึ่งในความทรงจำล่าสุด คือบัตรประจำตัวมีหมึกหก เขาขอให้หมอไปเอาเอกสารมาให้ทันที แม้ว่าในวันรุ่งขึ้นใบรับรองที่ประทับตราอย่างเป็นทางการจะถูกส่งไปให้เขาก็ตาม แต่เรโก้ก็ตัดสินใจ ยังคงเชื่อว่าฉันอยู่ในค่ายศัตรู เอกสารยังพิสูจน์อีกว่าอีกฝ่ายมีพลังมาก จากนั้นเป็นต้นมาริโก้ก็เริ่มเน้นการฟื้นตัวเพื่อเตรียมหลบหนี ไม่นานนักก็ดึกดื่นในอีก1 เดือนต่อมา เขาเตรียมการอย่างระมัดระวังและแอบย่องออกจากห้องในโรงพยาบาลขณะที่พยาบาลกำลังงีบหลับแล้วรีบไปเข้าห้องน้ำถอดสกรูออกด้วยมีดที่ซ่อนไว้หลายวัน จากนั้นปีนออกไปนอกหน้าต่างแล้วออกไปนอกอาคาร คว้ากันสาดแล้วค่อยๆเคลื่อนไปยังท่อที่อยู่อีกด้าน สุดท้ายก็คลานลงมาตามท่ออย่างเงียบๆ เรโกสามารถหลบหนีได้โดยไม่มีอันตรายใดๆ ในเวลานี้มีคู่รักคู่หนึ่งจูบกันบนถนน เขาไม่สนใจเรื่องความลำบากใจ ถามเป็นภาษาอังกฤษว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหน แต่หลังจากฟังแล้วทั้งคู่ก็คิดว่าอีกฝ่ายกำลังสร้างปัญหาล้อเล่นชัดๆ อเมริกายิ่งใหญ่ และนี่ก็เป็นการยืนยันความสงสัยของเรโกต่อไป แต่ในขณะนี้เขาได้ยินมัน มีคนพูดเป็นภาษารัสเซีย แม้ว่าหญิงสาวจะพูดคนเดียวก็ตาม ปล่อยให้เรโก้รู้สึกแปลกๆ แต่เขายังคงอยู่หลังจากที่คู่ต่อสู้หยุดแล้ว รีบมาและเริ่มการสนทนา เรโกต้องการให้ผู้หญิงคนนั้นพาเขาไปที่สถานกงสุลโซเวียต ยังบอกด้วยว่าเขาจะไม่รายงานการแปรพักตร์ของเธอไปยังประเทศที่ไม่เป็นมิตร แต่วินาทีถัดมา เมื่อเรโกตื่นขึ้นมาอีกครั้งเขาอยู่ในห้องยา เจ้านายเห็นดังนั้นก็รีบแจ้งตำรวจทันทีว่าอย่าขยับ ทำไมต้องแจ้งตำรวจ
Зачем полиция? Я вас не осуждаю.
ฉันจะไม่รายงานคุณ
Наверное, у вас были причины здесь оказаться.
คุณอาจจะมีเหตุผลที่ต้องมา
Просто помогите мне, и потом я помогу вам.
แล้วโทรหาฉัน ฉันจะ ช่วยพวกนายเอง
Я вас вытащу.
ฉันจะพาคุณออกไป แต่ทั้งคู่รู้สึกสับสนกับคำพูดของเขา เรโกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนั่งรอตำรวจมาถึงอย่างเงียบๆ ขณะนั้นเจ้านายได้รับโทรศัพท์กลับจากตำรวจ เรโกไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนั้นเท่านั้น สามารถโทรออกและรับสายที่อยากรู้อยากเห็นได้ ยิ่งน่าตกใจมากขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายใช้เวลาเพื่อยืนยัน เขาค่อยๆหันศีรษะไปมองปฏิทินบนผนัง ตอนนั้นเองที่ฉันตระหนักว่ามันคือปี 2023 แต่เมื่อเดือนที่แล้วเขายังอยู่ในปี 1960 การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้เรโกสับสน เขารีบลุกขึ้นและวิ่งหนีไปด้วยความตื่นตระหนก หลังจากก้าวออกจากตรอกอันห่างไกลนี้ไปจนสุดแล้ว เรโกก็มองเห็นมัน ถนนสมัยใหม่ในระยะไกลสว่างไสวและพลุกพล่านไปด้วยผู้คน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ยุคของเขาสามารถทำได้อย่างชัดเจน ความสับสนและความกลัวของเรโกที่ไม่รู้จักสับสน ฉันทำได้เพียงสั่นเทาในตรอกที่คุ้นเคย แอนนาเพิ่งเสร็จกับกลางคืนและเห็นมัน รีบเดินเข้าไปถาม ริโกต้องการคนคุยด่วน บอกเล่าเรื่องราวของคุณ เพื่อให้เธอเชื่อในสิ่งนี้เธอยังได้รับใบรับรองอีกด้วย
То есть тебе
มันหมายถึง คุณอายุ 89 ปีใช่ไหม
89 лет?
แม้ว่าแอนนาจะยังไม่เชื่อก็ตาม แต่ดูท่าทางน่าสงสารของเรโก เพราะเขาไม่มีที่อยู่อาศัย ตัดสินใจพาเขากลับบ้านก่อน เพราะเธอยังมีน้องชายที่เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ด้วย แอนนาหวังจะใช้สิ่งนี้เพื่อช่วยไขปริศนา หลังจากสอบสวนอดัมก็พบว่าไม่มีนักบินอวกาศชื่อเรโก อีกฝ่ายเป็นเพียงคนโกหก แม้ว่าทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เขาพูดก็ตาม มันต้องเป็นการทดลองลับบางอย่างที่ดำเนินการโดยรัฐบาลด้วย ส่วนเรโกหลังจากได้รับคำแนะนำอย่างตั้งใจทำให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนสมมติ หากเป็นเหมือนการคาดเดา ตอนนี้ทั้งสองต้องพัวพันกับวิกฤตครั้งใหญ่ เรโกที่อยู่อีกฝั่งก็สับสน เรียกคืนชิ้นส่วนบางส่วนอีกครั้ง มันเป็นผู้หญิง จำนวนห้องในอาคาร เขารู้สึกว่าเขาควรมาที่นี่เพื่อหาเบาะแส เมื่อแอนนาได้ยินดังนั้นก็รีบพาเขาไปทันที เรโกกดกริ่งประตูอย่างประหม่าในความทรงจำของเขา ผู้หญิงที่เปิดประตูไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับเขา แต่เธอเป็นเพียงผู้ช่วยเจ้าภาพเท่านั้น เมื่อเรโกเห็นเจ้าของห้อง ความทรงจำก็แล่นกลับมาสู่ใจฉันทันที คนนี้ดูเหมือนกับลิซ่าภรรยาของเขาจริงๆ เมื่อฉันถามอีกครั้งฉันพบว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อลีน่า ไม่เคยพบเขาและไม่รู้จักผู้หญิงที่ชื่อลิซ่า จากนั้นเรโกก็ตระหนักได้ว่า ฉันไม่ได้อยู่ในยุคนี้อีกต่อไป เขาตื่นตระหนกและขอโทษแล้วรีบวิ่งออกไปจากที่นี่ ที่น่าผิดหวังไปกว่านั้นคือ การพัฒนาอย่างรวดเร็วของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอวกาศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทักษะและประสบการณ์ที่เขาเคยภาคภูมิใจนั้น ไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึงอีกต่อไป ชัดเจนว่าก่อนหน้านี้โรงพยาบาลแปลกๆนั้น มีจุดประสงค์อะไร ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อรวบรวมข้อมูล ด้วยศรัทธาของเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงเรโกรู้สึกหดหู่ใจ ตัดสินใจโยนตัวเองลงกับดักแล้วกลับโรงพยาบาลเพื่อไขปริศนาทั้งหมด แต่รอให้เรโกกลับมา แต่พบว่าสถานที่นั้นว่างเปล่า ราวกับว่าทุกสิ่งที่เคยประสบมาก่อนหน้านี้เป็นเพียงความฝัน โชคดีที่เขาซ่อนมีดไว้ในช่องหน้าต่างเมื่อเขาหลบหนี ในอีกด้านหนึ่งลีนารู้สึกอยู่เสมอว่าเรโกดูคุ้นเคย แล้วจู่ๆเธอก็จำได้ เธอชื่อลิซ่า เธอรีบเปิดดูรูปถ่ายเก่าๆที่บ้าน ในไม่ช้าก็พบรูปถ่ายของเรโกและเธอ ในเวลานี้อีกฝ่ายยังคงสับสน และไม่สามารถจัดระเบียบความคิดของเขาได้ แต่ทันใดนั้นฉันก็เห็นร่างที่คุ้นเคยมากอยู่ไม่ไกล คนนั้นจริงๆนะ นางพยาบาลคนหนึ่งทำการรักษาเขา ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เห็นเรโกด้วย เธอไม่ได้พูดอะไรเลย กระโดดออกจากร้านอาหารอย่างรวดเร็ว เรโกเมื่อเห็นสิ่งนี้จะช่วยให้ไลล่า พวกเขาทั้งสองยังคงเป็นเช่นนั้นหนึ่งก่อนหนึ่ง หลังจากนั้นไล่ตามถนนและตรอกซอกซอย แต่ในขณะที่เรโกกำลังจะตามทัน มีเสียงกระสุนปืนแหลมคมจากด้านหน้า เห็นผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตจากความมืด ในขณะนี้แอนนาได้ยินเสียงจึงวิ่งไป เธอรีบหยิบโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนั้นแล้วปลุกเธอให้ตื่น เรโกยังไม่หายดีจึงหนีมาที่นี่ หลังจากกลับบ้านอดัมถอดรหัสผ่าน โดยใช้เทคโนโลยี พบว่าโทรศัพท์เต็มไปด้วยรูปถ่ายของเรโกที่แอบถ่ายไว้เต็มไปหมด แม้แต่คนที่เขาติดต่อด้วยเมื่อเร็วๆนี้ก็ไม่รอด อดัมเห็นสิ่งนี้ทำให้โทรศัพท์แตกเป็นชิ้นๆ เขากลัวว่าจะมี stalker ซ่อนอยู่ข้างใน เห็นได้ชัดว่าความกลัวของเขาก็เป็นจริงในที่สุด อดัมรีบขอให้คนสองสามคนเก็บของแล้ววิ่งหนีไป แต่เรโกเชื่อว่าลีน่าจะตกอยู่ในอันตรายเมื่อพวกเขาจากไป เขาไม่สามารถปล่อยให้อีกฝ่ายอยู่คนเดียวได้ อดัมไม่มีทางเลือกนอกจากต้องมอบโทรศัพท์ให้เรโก ขอให้เขาไปรับลีน่าแล้วไปที่จุดนัดพบ ไม่นานก่อนที่เรโกจะพบคู่ต่อสู้ของเขา อธิบายสถานการณ์อันตรายในปัจจุบันโดยสังเขปให้เธอฟัง แต่ในขณะที่ลีน่าลังเลที่จะจากไปพร้อมกับเรโก ชายที่แข็งแกร่งและดุร้ายกลุ่มหนึ่งลงจากรถแล้วเข้าไปใกล้ เมื่อเห็นสิ่งนี้ทั้งสองก็วิ่งออกไปที่ประตูหลังทันที ขึ้นไปก่อนที่รถบัสจะปิด หลบหนีจากการไล่ตามอีกด้านหนึ่ง และเหตุผลที่ลีน่าเชื่อใจเรโกอย่างง่ายดาย เพียงเพราะเธอเดาว่าอีกฝ่ายอาจเป็นคุณปู่ที่เธอไม่เคยพบ แต่น่าเสียดายที่ลิซ่าเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเธอมักจะพูดถึงเรโก เมื่อได้ยินเช่นนั้นเรโกจึงเดินไปที่มุมถนนอย่างสับสน ในที่สุดเขาก็จำได้แล้ว ทุกช่วงเวลาระหว่างฉันกับภรรยา เรโกเดินกลับมาด้วยความสิ้นหวัง ปลอบทุกความเจ็บปวดในใจสำหรับหลานสาววัยเดียวกัน แต่เขาก็ค่อยๆรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรลีน่าก็จะนอนอยู่ที่นั่นโดยไม่ตอบสนอง เขาลองสัมผัสมันเล็กน้อย วินาทีต่อมาหญิงแปลกหน้าผมสั้นก็ปรากฏตัวขึ้น ลุกขึ้นนั่งด้วยความตื่นตระหนก เธอคิดว่าเธอได้พบกับคนในทางที่ผิด รีบลุกขึ้นยืนด้วยความกลัวแล้ว เดินออกไปจากที่นี่ ฉากนี้ทำให้เรโกเสียสติโดยตรง เขาเริ่มสงสัยว่าลีน่าอาจจะคือจินตนาการของฉัน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เรโกก็โทรหาแอนนาอย่างรวดเร็ว โชคอีกด้านหนึ่งมีจริง หลังจากได้ยินดังนั้นเธอก็พูด มาพบกันที่โรงพยาบาลร้างแห่งนั้น แต่ฉันรออยู่ที่นี่มานานแล้ว และน้องสาวทั้งสองก็ยังไม่ปรากฏตัว มีคนลึกลับเหล่านั้นกลับเข้ามาแทน เรโกเข้าใจทันทีว่าเขาอาจถูกหักหลัง เขารีบวิ่งเข้าไปในอาคารโดยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่สุดท้ายก็มีคนมาขวางฉันไว้บนดาดฟ้า เรโกไปพบแพทย์อีกครั้ง ในที่สุดพวกเขาก็อธิบายความลึกลับทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ปรากฏว่ายานอวกาศลำนี้ได้รับการดูแลในปี 2503 ครั้งแรกในอวกาศ เครื่องบินของเรโกตก เนื่องจากเที่ยวบินที่ไม่สามารถควบคุมได้ชนเข้ากับเครื่องบิน ลึกลงไปใต้มหาสมุทร ซึ่งมนุษย์แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะช่วยเหลือ อุณหภูมิที่หนาวเย็นทำให้เกิดการแช่แข็งเป็นเวลา 60 ปี จนกระทั่งเมื่อ 3 เดือนก่อนเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกค้นพบโดยบังเอิญ เหตุผลก็คือร่างกายของเขาทำงาน มันควรจะได้รับความเสียหายจากอุณหภูมิต่ำมานานแล้ว แต่ภายในชุดอวกาศที่เรโก้ใส่ เครื่องปรับอุณหภูมิ นั่นเป็นเหตุผลที่เขารักษาสมดุลของเขาได้อย่างอัศจรรย์ เข้าสู่สภาวะการนอนหลับที่แน่นอน และความมหัศจรรย์ทางการแพทย์นี้ไม่สามารถเกิดขึ้นซ้ำได้ นั่นคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องการ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับระบบประสาทที่เปราะบางของผู้ถูกทดสอบ ความเป็นจริงอาจทนไม่ไหว พวกเขาจงใจทำให้มันเหมือนศตวรรษที่ผ่านมา สภาพแวดล้อมที่เรโกคุ้นเคย และฝังไมโครชิปเข้าไปในร่างกายเพื่อตรวจสอบ แต่เป็นที่ชัดเจนว่าการฟื้นตัวของเรโกนั้นยังห่างไกลจากอุดมคติ ในที่สุดก็ตัดสินใจใช้มาตรการที่รุนแรงเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียด สิ่งแปลกๆทั้งหมดที่เขาสังเกตเห็น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นช่องโหว่ที่เจ้าหน้าที่ตั้งใจทิ้งไว้ โดยไม่คาดคิดการเคลื่อนไหวนี้เริ่มก่อให้เกิดปัญหาจริงๆ เซลล์สมองของเรโกเริ่มทำงาน และตั้งแต่ต้นจนจบการกระทำทั้งหมดของเขาได้รับการวางแผนไว้ เจ้าหน้าที่จงใจปล่อยเขาไป เปิดเผยตัวเองสู่ความเป็นจริง ทุกคนเข้ามาหาเรโกจากด้านหลัง ทุกอย่างได้รับการจัดเตรียมโดยหน่วยงาน จุดประสงค์คือเพื่อค่อยๆ กระตุ้นจิตสำนึกของเขา ลีน่า มันเป็นของปลอมด้วยเหรอ เธอเป็นของจริง ทุกอย่างเป็นของปลอม แต่จริง ๆ แล้วมีเพียงลีน่าเท่านั้นที่เป็นหลานสาวของเรโก หลังจากได้ยินเรื่องเหลือเชื่อเช่นนี้ เธออาสาทันที อยากช่วยเหลือปู่ผู้น่าสงสาร บางทีคุณอาจยังมีคำถามมากมาย จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เจ้าหน้าที่ให้คำมั่นสัญญาเมื่อเขาหายดีแล้ว จะไม่รบกวนเสรีภาพอีกต่อไป พวกเขายังคงติดตามอาการของเรโกต่อไป แต่ผิดหวังที่เขาคิดว่าเขาไม่สามารถมีส่วนร่วมกับโลกได้อีกต่อไป แม้แต่ความรู้อันน่าภาคภูมิใจเกี่ยวกับการบินและอวกาศก็ยังล้าสมัยไปนานแล้ว แพทย์ปลอบใจเรโกให้คิดถึงเรื่องนี้จากมุมมองที่ต่างออกไป มีนักวิจัยได้กี่คน ถ่ายทอดสดเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี แถมยังมีญาติที่คอยห่วงใยคุณอยู่เสมอ ดูรูปของคุณและภรรยาของคุณ ในที่สุดเรโกก็ปล่อยความกังวลออกไปและกลับมามีความแข็งแกร่งอีกครั้ง เขาตัดสินใจใช้ประสบการณ์ของตัวเอง เข้าสู่วงการการบินอีกครั้ง ค้นพบประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของอวกาศอีกครั้ง ทิ้งร่องรอยอันยั่งยืนของคุณเอง